แก่นแท้แห่งรัก เมื่อรูปลักษณ์ภายนอกเลือนหาย เมื่อคุณได้รู้จักใครสักคนอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาจะค่อยๆเลือนหายไป สิ่งที่เด่นชัดขึ้นมาคือ พลังงานของพวกเขา วิธีที่พวกเขาทำให้ห้องสว่างไสว ความลึกซึ้งในความคิด จังหวะ เสียงหัวเราะ และความจริงใจในการกระทำ สิ่งที่ดึงดูดคุณไม่ใช่ใบหน้า แต่เป็นเรื่องราวที่ดวงตาของพวกเขาเล่า ความสบายใจที่ตัวตนของพวกเขานำมา และวิธีที่จิตวิญญาณของพวกเขาดู เหมือนจะสะท้อนกับคุณ ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้น จากความงามที่ฉาบฉวย แต่หยั่งรากลึกในสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก นั่นคือการเชื่อมต่ออันแน่วแน่กับตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ความดึงดูดใจอาจเริ่มต้นจากสิ่งที่ตาเห็น แต่ความรักจะเบ่งบานเมื่อคุณมองเห็นได้ไกลกว่านั้น ลักษณะทางกายภาพไม่ว่าจะสวยงามเพียงใด ก็ไม่สามารถเทียบได้กับแก่นแท้ของจิตวิญญาณของบุคคลนั้น นิสัย ใจคอ ความเมตตา วิธีที่พวกเขาทำให้คุณรู้สึกเป็นที่เข้าใจและมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ยังคงอยู่เมื่อรูปลักษณ์ภายนอกเลือนหายไป ความไม่สมบูรณ์แบบไม่มีความสำคัญอีกต่อไป มันจะกลืนหายไปในภาพโมเสกแห่งความเป็นมนุษย์ของใครบางคน ทำให้พวกเขาสวยงามยิ่งขึ้นในสายตาของคุณ นี่คือเหตุผลที่ความรักที่แท้จริงอยู่เหนือรูปลักษณ์ทางกายภาพ มันวางรากฐานอยู่บนช่วงเวลาที่แบ่งปัน ความเปราะบางและความงามที่ยั่งยืนของบุคลิกภาพของใครบางคน มันเติบโตไม่ใช่จากสิ่งที่โลกรับรู้ แต่จากความสามัคคีที่มองไม่เห็น และไม่ได้พูดระหว่างสองดวงวิญญาณ เมื่อคุณนึกถึงคนที่คุณรัก คุณให้ความสำคัญกับคุณสมบัติใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขา โค้ชแมนตัสสรุปความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง เมื่อเรารู้จักใครสักคนอย่างแท้จริง สิ่งที่ดึงดูดเราไม่ใช่หน้าตา แต่เป็นพลังงาน นิสัยใจคอ ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของพวกเขา ความรักที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเรามองเห็นลึกลงไป ถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณ มองข้ามความไม่สมบูรณ์แบบ และเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ด้วยรัก